สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยพาพ่อแม่พี่น้องมาตามต่อ แนวทางลาวพัฒนาแม่นางกันเลยนะคะเนาะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทาง แอดมินขอขอบคุณสำหรับแนวทางลาวพัฒนาแม่นางเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาลาวพัฒนาแม่นางได้เฮกันไปเนาะค่ะเนาะ เลขวินเข้าไปที่ 52 เด้อท่านผู้ชม เลขวินเข้า 52 เลขติดเข้าเด่น 9 เลขวิ่งเข้าเด่น 2 เจาะแตกพร้อมเด้อท่านผู้ชม แม่นางล่าสุดงวดที่ผ่านมาเจาะแตกเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาเก็บเกี่ยวข้อมูลตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง FC ท่านใดที่ตามหาแนวทางฮานอยแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องแอดไลน์เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ แอดไลน์สแกน QR code แล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยแอดมินหนูน้อยวางในกลุ่มเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เลขวินแม่นางงวดนี้ได้เด่น 5 8 7 1 4 6 ติด 2 3 9 วิ่ง วิ่งรูด เด่น 0 กับ 1 นะคะ จับคู่สองตัวมี 70 80 50 10 40 สามตัวมี 6 30 950 โอ้ท่านผู้ชม630ของแม่นางชนกันกับของปู่พิษณุโลกดิท่านผู้ชม ปู่พิษณุโลก3ตัว มี603 306นี่ล่ะท่านผู้ชมถ้าจำบ่ผิดนะท่านผู้ชมชนกัน630 603ต่อมา4ตัว4ตัว2คู่2หาง มี0 2 3 9 5 8 7 6เอาท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแนวทางลาวพัฒนาแม่นาง คลิปหน้าเจอกันกับเลข ชุด3ตัวของอาจารย์ ฟ้าประทานพรเด้อท่านผู้ชม คลิปหน้าจะเป็นเลข3ตัวของอาจารย์ โชคประทานพรเด้อท่านผู้ชมอาจารย์โทรมาว่าเปลี่ยนชื่อใหม่ ให้แน่อาจารย์ว่าจังซี่เด้อท่านผู้ชมแล้วก็ มีเพิ่มเติมคือ ชุด2ตัวบน2ตัวล่างอาจารย์มีเน้นเจาะให้นำท่านผู้ชม คลิปหน้าเจอกันเด้อค่ะเด้อ เลขวินแม่นางมี5 8 7 1 4 6นะคะเลขติด2 3 9วิ่ง เด่น0กับ1เจาะ0นะคะ2ตัวมี70 80 50 10 40 3ตัว6 3 0 9 5 0 0 2 3 9 5 8 7 6ชนกับของปู่พิษณุโลกไหมท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมของปู่พิษณุโลก อันนี้ของปู่พิษณุโลกหนูน้อยได้ว่างไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะค่ะเนาะ036 630เด้ท่านผู้ชม630ชนกัน สำหรับของปู่พิษณุโลกงวดนี้ท่านผู้ชม ปู่พิษณุโลกเพิ่นมั่นใจชุด3ตัว2คู่นี้เด้อค่ะเด้อ036 406โอกาสมาสูงมากถ้า3ตัวบ่มาปู่ว่าสิไปไกลเลยท่านผู้ชมสิออกไปแบบไกลมากสิบ่มีให้เห็นจักโต ปูเด่น6กับ0ฟันรูด0เด้อท่านผู้ชมเลขเด่นปูเดินดีเด้อท่านผู้ชมล่าสุดงวดที่ผ่านมาหากับ7เข้าไปหากับ7ท่านผู้ชม ชนกันกับของแม่นางเนาะค่ะเนาะ อ่ะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางลาวพัฒนาแม่นาง คลิปหน้าเจอกันชุดสามตัวของอาจารย์โชคประทานพรนะคะ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจกาแฟยาแก้ปวดหลังปวดเอวเด้อค่ะเด้อ หรือว่ายาสีฟันท่านผู้ชม ยาแก้ปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชา เส้นเอ็นยืดนะคะ จะเป็นชนิดแคปซูล สั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ บรรจุ 1 กระปุก 60 แคปซูลนะคะ กระปุกละ 450 บาท 2 กระปุก 900 บาท ส่งฟรีนะคะ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก อย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆ นะคะ พ่อแม่พี่น้องลองมาสั่งไปใช้เด้อค่ะเด้อ ใช้ดีเด้อท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก เหงือกบ่อยๆ เด้อค่ะเด้อ ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 7 ขวบขึ้นไปนะคะ สำหรับยาสีฟัน สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ หลอดละ 190 บาทนะคะ 2 หลอด 380 บาท ส่งฟรี ต่อมาสิเป็นกาแฟเด้อท่านผู้ชม กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนกับเขาชะงุ้ม โมโนสกัดจากเห็ดหลินจือ ปลาจากทะเล และเมล็ดองุ่น ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณนะคะ เขาชะงุ้มช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่น ปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชา เส้นเอ็นยืด สกัดจากเถาวัลย์เปรียง 3 ชนิดนะคะ เถาวัลย์เปรียงสกัด เถาเอ็นอ่อนสกัด และเถาเมื่อยสกัด บรรจุในกล่อง 15 ซองนะคะ ราคากล่องละ 260 บาท 2 กล่อง 520 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทยเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจแอดไลน์สั่งซื้อหรือโทร 092 632 5513 นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ